เฮ้ รอเพื่อนใหม่อยู่เด้
แล้วไหนเพื่อนใหม่
นี่ไง OPPO Reno2F เพื่อนใหม่ของพวกเรา โอ้สวยอ่ะดูดีมากเลยอ่ะ
เฮ้ยดูดิมีกล้อง4ตัวด้วย
คมชัด 48 ล้านพิกเซลเลนส์ก็กว้าง portrait นี่ละลายไม่เชื่อถ่ายให้ดู กว้างขนาดนี้เพียดมุมได้เพียบ หามุมถ่ายรูปสวยๆปะ1 2 ยิ้ม
ไหนดูโหมด Portrait ซิจะละลายแค่ไหน
ชัดไหม
ชัดเลย
เฮ้ยอย่าเพิ่งกินถ่ายรูปก่อน
เฮ้ย โหถ่ายทั้งวันแบตยังไม่หมดเลย
ถึงหมดก็นี่เลย Wolf 3.0 แป๊บเดียวเต็มแต่ถึงมืดก็ยังมีนี่นะ Ultra Night Mode ทำให้พื้นที่ที่มีแสงน้อยแต่ยังถ่ายภาพได้คมชัดสวยงาม
เพื่อนคนนี้น่าคบนะ
Oppo Reno 2F สมาร์ทโฟน 4 กล้องหลังที่สวยทุกมุมมองดีไซน์สวย Portrait สวยเซลฟี่ก็สวย
จองได้แล้ววันนี้จนถึงวันที่ 25 ตุลาคมที่ OPPO Brand Shop และตัวแทนจำหน่ายที่ร่วมรายการ พิเศษจองตอนนี้จะได้รับ OPPO Sport Bag และ VIP Card มูลค่ารวม 4,799 บาท